กล้า ที่จะฝัน กล้า ที่จะลงมือทำ กล้า ที่จะสู้ แม้บางครั้งคุณอาจแพ้ ท้อ ให้ถามตัวคุณดู ว่าคุณสู้จริงหรือเปล่า ถ้าใช่ จงลุกขึ้น แล้วสู้ สู้ สู้ สู้ให้สุดฝัน สู้ให้สุดฝัน พิสูจน์ให้โลกรู้ว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ จากจุดเริ่มต้นในวันวาน สู่ก้าวต่อไปในวันนี้ 45 ปีแห่งความเชื่อมั่น ที่พวกเราทุ่มเท คิดค้น พัฒนาหลากหลายผลิตภัณฑ์ เพื่อปกป้องคุณให้พ้นจากภัยอันตรายในการใช้กระแสไฟฟ้าอย่างครบวงจร ตอบสนองทุกรูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ด้วยเทคโนโลยีก้าวล้ำสู่การเป็นผู้นำด้านความปลอดภัย Safe-T-Cut Smart ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด